สัปดาห์ดวงดี
สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันอีกแล้วในสัปดาห์ดวงD ตั้งแต่วันที่ 4 ถึง 10 กันยายน 2566 ไม่ว่าจะการงานการเงินความรัก เราจะมีคำตอบให้คุณในการวางแผนชีวิต ว่าในช่วงสัปดาห์นี้คุณจะเป็นยังไงกันบ้างนะคะ เริ่มกันที่วันจันทร์ วันจันทร์ได้ไพ่รจนากับสังทองนะคะ จะหยิบจะจับจะทำอะไรในเรื่องการงานจะมีแต่ความหงุดหงิด ความแบบไม่เข้าขา ความโดนขัดแย้ง โดนสกัดดาวรุ่ง ถ้าทำจิตใจให้สบายทุกอย่างจะดีขึ้น เป็นไปได้ให้เงียบจะดีที่สุด อย่าไปเถียงเขา เพราะบางทีเราอาจจะมองว่าเขาไม่ถูกใจเรา เขาเองก็ไม่ถูกใจเราเหมือนกัน ยิ่งพูดยิ่งมีปัญหาเงียบแล้วจะดี ในเรื่องการเงินมีเกณฑ์จับจ่ายใช้สอยซื้อของบรรเทาความเครียด อย่างเช่นช้อปปิ้งเยอะ ขนมกินเยอะ ระวังจะอ้วนนะจ๊ะเตือนไว้ แล้วก็ถ้ามองในเรื่องความรัก จะเป็นการงัดข้อกับคนรัก หมายถึงเถียงกัน ขัดแย้งกัน ไม่เข้าใจกัน วิธีจะปรับจูนกันก็คือต้องเปิดใจรับฟังนะคะ จะประคับประคองให้ความรักไม่มีปัญหาค่ะ คนที่เกิดในวันอังคารได้ความไม่เที่ยง การทำงานที่เราคาดหวังว่าเราจะได้รับคำชม จะได้รับใบเสนอราคาใบลูกค้าเซ็นกลับอะไรแบบนี้คำดีๆอ่ะผิดหวังนะจ๊ะ สัปดาห์นี้อย่าไปหวังอะไรมากมาย ทำวันนี้ให้ดีที่สุดจะส่งผลให้ดีเอง แต่ถ้าเราทำแบบสุกเอาเผากิน หรือคาดหวังคิดบวกตลอดเวลา บางทีเผื่อคิดลบไว้บ้าง เผื่อถอยไว้บ้าง ทุกอย่างจะดีขึ้น ในเรื่องการใช้จ่ายเงินนะคะ ในช่วงสัปดาห์นี้จะมีภาษีสังคมเยอะ มีเกณฑ์ใช้เงินเพื่อช่วยเหลือคนรอบข้างเยอะ เอาไปเถอะ ทำไปเถอะ เดี๋ยวดีเอง ส่วนเรื่องความรักอยู่ในเกณฑ์คงที่ไม่หวือหวาอะไรนะคะ มาดูคนเกิดวันพุธค่ะ ได้ไพ่พระพิฆเนศปางราชาโชค มีเกณฑ์จะได้รับคำชมเชย มีเกณฑ์จะได้รับสิ่งที่ดี อะไรที่เราเคยทำจนเราลืมไปละ อยู่ๆมันเพิ่งมาส่งดอก ส่งผล ส่งสิ่งที่ดีให้เรา ให้มีคนมองเห็นคุณค่าของคุณในการทำงาน ถือว่าเลิศ ในเรื่องการเงินไม่ติดขัดอะไรเลยนะคะ อยู่ๆลูกหนี้ที่ห่างหายไปนาน เอาเงินมาคืนเฉยพร้อมดอกเบี้ยอันนี้ถือว่าดี แต่ถ้าในกรณีมีคนมาหยิบยืมใหม่นะคะ แนะนำว่าให้เซ็นสัญญาเป็นลายลักษณ์อักษร หรือพิมพ์ลายให้เป็นลายลักษณ์อักษร จะได้ไม่มีปัญหาตามหลัง ส่วนเรื่องความรักมีเกณฑ์วางแผนจะซื้อของชิ้นใหญ่ให้คนรัก หรือคนรักมีเกณฑ์จะซื้อของชิ้นใหญ่ให้คุณ ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีค่ะ คนที่เกิดวันพฤหัสบดีได้ไพ่พระเพลิง ในช่วงนี้ในเรื่องการทำงานจะเป็นงานไฟลนก้นมีงานเข้ามาหาเยอะ วางแผนแก้ไขทีละเรื่องทีละเรื่องทุกอย่างจะดีขึ้น มีโอกาสจะประสบความสำเร็จในการทำงาน และใครที่ทำงานเกี่ยวกับคนต่างชาติ หรือผิวสองสีผิวเข้มขึ้นไปเนาะ จะประสบความสำเร็จเป็นอันมาก ในเรื่องการเงิน อยากจะบอกว่าใช้เงินให้ระมัดระวังนะคะ รายจ่ายค่อนข้างเยอะ ฉะนั้นวางแผนการใช้จ่ายดีๆ จะได้ไม่มีปัญหาอะไร ส่วนเรื่องความรักนะคะ ก็ค่อนข้างพ่อแง่แม่งอนดราม่าใส่กันก็ต้องอดทนไปแล้วกันสำหรับคนที่มีคู่ ส่วนคนโสดย้ำนะคะ จะเจอคนรักคนถูกใจจากการทำงาน หรือสถานที่ที่แบบว่าต้องแบบไปลงพงลงพักไปประกันตัวเพื่อนอะไร feel เนี้ย จะมีเกณฑ์เจอคนรักที่นั่น อาจจะเป็นคนที่มียศตำแหน่ง หรือคนที่ต้องไปติดต่อตรงนั้นเหมือนกันกับเราก็ได้ค่ะ คนที่เกิดวันศุกร์นะคะ ได้ไพ่พระพายนะคะ การทำงานมีเกณฑ์ต้องเดินทางเยอะ หรือมีเกณฑ์วุ่นวายเกี่ยวกับ ต่างประเทศต่างภาษาหรือต่างหน่วยงานค่อนข้างเยอะ แต่ว่าเราเป็นคนเก่งมีความสามารถใช่ไหมล่ะ เราก็จะผ่านไปได้ด้วยดี แถมยังมีคนมานับหน้าถือตามาขอคำช่วยเหลือจากเรา เราก็ช่วยเหลือเขาไปตามสมควรนะคะ ในเรื่องการใช้จ่ายเนี่ยจะรับมือซ้ายจ่ายออกมือขวาการเงินไม่สะดุดถือว่าเลิศมาก แต่เรื่องความรักจะรู้สึกดราม่าในตัว น้อยใจคนรักนู่นนี่นั่นไปเรื่อยแต่ถ้าคนโสดเนี่ยก็จะแบบ ทำไมฉันอิจฉาเขาจังเลยทำไมเขามีคนดีคือน้อยใจเรื่องความรักงานเงินน่ะดีแต่ความรักไม่ค่อยโอเคค่ะ ส่วนคนที่เกิดวันเสาร์นะคะ ได้ไพ่พระแม่คงคานะคะ ใครที่ทำงานเกี่ยวกับพวกโลจิสติกนะคะ เกี่ยวกับการคมนาคมอยู่ในเกณฑ์ที่เลิศเลอ perfect มากงานดี แต่ถ้าใครที่ทำงานเกี่ยวกับพวกราชการระวังจะมีปัญหาหรือโดนตรวจสอบ ฉะนั้นต้องระมัดระวังตัวเองเอาไว้ให้ดี อยู่แบบสงบเสงี่ยมเจียมตัวจะได้ไม่มีดราม่าค่ะ และถ้ามองในเรื่องการเงินโอเคค่ะ กลางๆไม่ดีไม่แย่มาก ผ่านไปได้แน่นอน ส่วนเรื่องความรักประชดประชันแดกดันมาเยอะ แต่เราจะเจอนะ เราไม่ใช่ทำกับเขานะ เราจะเจอภาวะอย่างนี้ แต่ถ้าคุณเป็นคนโสด คุณจะเจอ คนต่างเพศที่ปากจัดเข้ามาพัวพัน ก็เลือกเฟ้นเอานะคะ คนเกิดวันอาทิตย์นะคะ ได้ไพ่พระอินทร์นะคะ ทรงช้างเอราวัณ การทำงานที่เกี่ยวกับข้าราชการและวิสาหกิจเนี่ย จะอยู่ในเกณฑ์ที่ไปได้ไกล มีโอกาสได้รับข่าวดีเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งในสัปดาห์นี้คุณจะรู้แน่นอน มีโอกาสประสบความสำเร็จสูง แต่ถ้าใครเป็นเจ้าของธุรกิจส่วนตัวเนาะ ไม่ว่าจะเป็น SME หรือบริษัทใหญ่เนี่ย อยู่ในเกณฑ์ที่ค่อนข้างภายนอกอะเรารู้สึกว่าคนอื่นมองว่าเราประสบความสำเร็จ แต่ในใจลึกๆคุณรู้สึกคุณกังวล ผ่านไปได้แน่นอนให้มั่นใจตัวเองเข้าไว้ ใครที่แก้วไม่ได้กล่าวมาอยู่ในเกณฑ์กลางๆนะคะ และถ้ามองในเรื่องการเงิน มีเกณฑ์จะต้องเสียเงินเกี่ยวกับการซ่อมยานพาหนะ หรือซ่อมโทรศัพท์มือถือนะคะ ก็วางแผนการใช้จ่ายดีแล้วกัน ส่วนเรื่องความรักนะคะ ภายนอกคนอื่นมองเข้ามาความรักของคุณ perfect ดี แต่ลึกๆในใจคุณกลับรู้สึกไม่ค่อยมีความสุข ไม่ค่อยมั่นใจ หาเวลาไปพักผ่อน เพิ่มความหวานให้กัน แล้วเดี๋ยวจะดีขึ้นค่ะ จบไปแล้วนะคะสำหรับสัปดาห์ดวงดีในสัปดาห์นี้ หวังว่าคงเป็นประโยชน์กับพวกคุณไม่มากก็น้อย อย่าลืมกดแชร์กดแบ่งปันให้ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ